بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، بسم الله، بسم الله.
ของแบบนี้ถ้าใครไม่เจอเข้ากับตัวเองก็คงเชื่อยากว่ามีอยู่จริง เรากำลังพูดถึงญินดำ อะไรบางอย่างที่มีอำนาจเหนือมนุษย์ บางคนก็อยากพบอยากเจอ บางคน ไม่แม้แต่จะกล้าคิด แต่เชื่อไหมล่ะครับว่ามันมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ อย่างน้อยก็มีเหล่าอาบังเหล่านี้แหละครับที่จะสามารถพาเราไปพิสูจน์ให้เห็นกับตา โดยการบันทึกวิดีโอการล่าท้าผีของพวกเขา ส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของท่านผู้ชมแล้วล่ะครับ ว่าแล้วก็ลองไปติดตามการล่าท้าผีจากอาบังใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า นี้กันหน่อยจะเป็นไรไปล่ะครับ คลิปที่หนึ่ง ในการออกทำภารกิจล่าท้าญินดำในตึกร้างของอาบังฮาซานบาบาในรอบนี้เหมือนว่าจะไม่ค่อยมีอะไรให้ได้พบเห็นมากนัก แต่ไม่ใช่เลย หลายต่อหลายครั้ง ที่ในคลิปจะมีจุดให้เราได้สังเกตถึงอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ถึงจะดูเบากว่าทุกครั้งแต่ญินดำก็ยังคงออกมาทักทายอาบังเหมือนเช่นเคย
انت اللي هون ممكن تعطيني إشارة منك أو أي إشي إنك أنت موجود، أو أنت يا ساندرا وينك؟ أنت وينك ساندرا؟ يعني إذا أنت موجودة اظهري لي، بس بدي منك ظهور. إخوان صراحة أول مرة بدخل بيت حمدي بكون يعني بكون هيك مضغوط إخوان، ما بعرف، حاسس إنه في إشي بيراقبني أو مش عارف. يعني أنا حاسس زي هيك إخوان إنه في إشي بيراقب.
คลิปที่สอง ภายในบ้านร้างหลังหนึ่งมีเสียงของอะไรบางอย่างดังอยู่ตลอดทุกๆค่ำคืน ทั้งๆที่ไม่น่าจะมีผู้คนอาศัยอยู่แล้วแท้ๆ เป็นเหตุให้อบังอีฮับแกสเมยาอดรนทนไม่ไหวต้องบุกมาพิสูจน์ให้รู้แล้วรู้รอดกันไป ว่าเสียงเจี๊ยวจ้าวนี้มันมาจากไหน ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นญินดำที่จำแลงกายมาในรูปของเด็กแล้วออกมาก่อกวนผู้คนยามค่ำคืน ก็เป็นได้
بسم الله الرحمن الرحيم. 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 أعوذ بالله. يا الله شبك العنكبوت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن يما. بسم الله الرحمن الرحيم.
คลิปที่สาม ถ้าหากลองคิดดูดีๆ ต่อให้ในสถานที่รกร้างต่างๆจะไม่มีญินดำอาศัยอยู่จริง มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ไม่ใช่หรอครับ ว่าวิญญาณหรือปีศาจในความเชื่อของศาสนาอื่นๆอาจจะเป็นผู้ที่จับจองสถานที่แห่งนั้น เพราะเราต่างก็ได้ยินข่าวการพบเจอการปรากฏตัวของผีหรือวิญญาณกันทั่วโลกอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่ที่ใดที่เดียวบนโลก และสถานที่ที่อบังอาเมดซาลีมาสำรวจในครั้งนี้ สิ่งที่เขาเจออาจจะเป็นวิญญาณหวงที่ก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่านะ
لمستني.
بعدين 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 في حدا، بعدين بعدين في حدا بيمشي معي، في حدا بيمشي معي قاعد. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. في حدا بيمشي، في حدا بيمشي، شفتوا بعينكم ولكم مرتين بيمشي بيطلع.
คลิปที่สี่ อย่าคิดว่ากลางวันแสกๆผีจะไม่หลอกเชียวนะครับ เพราะต่อให้ข้างนอกสว่างไสวไม่เป็นที่ที่เหมาะแก่การหลบซ่อนตัวของเหล่าญินดำยังไงก็ตาม แต่ภายในตึกช็อปร้างแห่งนี้ก็ยังคงมืดมิดอยู่ดี และอาบังฮุไมรีจากช่อง Adventure อัลลาจะพาทุกท่านมาพิสูจน์ถึงพลังของญินดำกัน ว่ามันเป็นของจริงหรือเรื่องหลอกเด็ก งานนี้อาบังไม่มีหนีแน่นอน
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
الله أكبر. الله القوي وأنتم الضعفاء. الله القوي وأنتم الضعفاء. الله القوي وأنتم الضعفاء. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله القوي وأنتم الضعفاء. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله القوي وأنتم الضعفاء. أنتم الضعفاء. استحلفتكم بالله يا من تسكنون هذا المكان أن تخرجون منه طاعة لله وطاعة لرسوله. استحلفتكم بالله بالخروج. استحلفتكم بالله بالخروج.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. يا جماعة الله أكبر، حسبي الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا جماعة ما عاد أقدر أكمل المغامرة خلاص.
คลิปที่ห้า บ้านหลังนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นที่สิงสู่ของเหล่าปีศาจและยินดำ แถมยังดุเอาเรื่องเสียด้วย ในปี สองพันสิบเก้า อาบังอัลอันบารีเลยพกเอาศรัทธาที่มีพร้อมไฟกับยินดำเต็มที่ เขาต้องประสบพบเจอกับการข่มขู่ด้วยการทำปรากฏการณ์ต่างๆ ระดมใส่เขา แต่เขาก็ไม่ทำให้พวกเราต้องผิดหวังแน่นอนครับ ของอย่างนี้ต้องพิสูจน์ ใครจะถอยก็ถอยไป ส่วนอาบังอัลอันบารี ขอวิ่งใส่สักหน่อยเป็นไร โหดดีจริงๆครับ
بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا، بسم الله. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله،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  بسم الله. أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. ايش اللي يسوي هنا؟ استغفر الله العظيم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله، بسم الله.
จบลงไปแล้วกับ ห้า อันดับคลิปอาบังล่าท้าผี อี พี ที่ ยี่สิบห้า ในคราวนี้รู้สึกอาบังจะบู๊ถึงใจเหล่าคนดูของพวกเขาดีจริงๆนะครับ คุณผู้ชมชื่นชอบคลิปไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ สำหรับแก้วรอบโลกวันนี้คลิปที่ห้าของอาบังอัลอันบารี ถึงจะไม่เห็นตัวยินดำแต่ก็รู้สึกถึงใจดีจริงๆครับ ถ้าหากชื่นชอบการรวบรวมคลิปจากแก้วรอบโลกก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ หรือมีคลิปไหนที่อยากดูเป็นพิเศษก็ลองขอมาได้นะครับ ถ้าไม่ติดปัญหาอะไร แก้วรอบโลกจะพยายามไปค้นคว้ามาให้นะครับ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว แก้วรอบโลกขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ